สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ มีชาย3คน ดูเหมือนจะเป็นโจรนะ แล้วก็ฆ่าชายเสื้อฮู้ดไป พร้อมกับสำรวจตามตัวว่ามีทรัพย์สมบัติอะไรไหม ดูไปดูมา ไม่พบอะไรเลย โอ้ สิ่งนี้ทำให้ทั้ง3คนไม่พอใจ เพราะว่าซวยแล้ว ซวยแล้วแน่ๆเลย ถึงแม้จะได้เหรียญทองอันนี้มา แต่ว่ามันดูไม่ใช่เหรียญที่เอาไว้ใช้อะไรได้เลย แบบนี้บอสต้องโกรธแน่เลย ทั้ง3คนคิด แล้วกลับมาที่ค่ายโจร ที่มีหัวหน้าไม่ใส่เสื้อนั่งอยู่ แล้วกลุ่มโจร3หน่อนี้ก็ได้มอบเหรียญที่ปล้นมาได้ให้หัวหน้า หัวหน้าบอกปล้นอะไรของเองเนี่ย ปล้นมาได้แค่ชิ้นเดียว นี่ใช้ได้ที่ไหน จึงได้ลงโทษทั้ง3คนให้ไปห้อยตรงเตง ห้อยกับหัว ทั้ง3หน่อ แล้วตกกลางคืน ก็มีแสงเทียนเล็กๆ เดินผ่านไป ผ่านคนแรกไป คนแรกก็โดนจ้วงเข้าให้ ไส้ คนต่อไป คนที่2ก็โดนจ้วงเข้าไป อันนี้ไส้ไหลเลย แล้วคนที่3ก็โดนแทงเอื้อ มีเสียงร้องของเหล่าโจรในค่ายโจรนี้ระงมไปทั่วเลย เพียงแต่ก็ไม่มีใครหลีกเลี่ยงจากฝันร้ายนี้ แล้วเช้าขึ้นมาก็มีร่างไร้วิญญาณของหัวหน้าโจรนั่งตายอยู่ มีเด็กคนหนึ่งนอนอยู่ข้างๆ เด็กคนนี้ตกใจมาก เมื่อคืนเกิดอะไรเนี่ย แล้วฉันหลุดออกมาจากกรงขังได้ไงเนี่ย พร้อมมือที่กำเหรียญไว้ หรือว่าเหรียญนี้ช่วยฉันออกมา โอ้ นี่มันเหรียญอะไรกัน